สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาโฮงหมอแก้งกอก มากะทันหัน มานำน้องอ้ำ น้องอ้ำมาผ่า มาออกลูก แต่บ่ได้ออกเอง มาผ่ามื้อนี้ มาผ่าได้มื้อนี้ เสื้อก็จนแดงเบิด เสื้อผ้าหน้าแพรแดงเบิด ขี่รถจักรมากับพ่อเจ้ย แม่ออนกับแม่ตามาก่อน กับน้องอ้ำเพิ่นมาก่อน พี้ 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 พายติบข้าวมานำแล้วก็ดี ย่านหิวข้าว โฮงหมอแก้งกอก พู้น โอ้ พายติบข้าวเลาะโฮงหมอ เพราะว่าลูกคนแรกน่ะเพิ่นผ่าแล้ว ลูกคนที่สองก็สิได้ผ่าอีก บ่ให้เจ็บ
เรื่องนั้น กวดเลือด กวดลูก ห้องเกิดลูก
กินข้าวแล้ว ถือติบข้าวมานำ ได้พายติบข้าวมา
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กิน ผ่าแล้ว ผ่าโถ่ 8 โมงกว่าเลย
ไปหาแนวกินอยู่
มาพากันนั่งค่ะ ไปลงตลาดพุ้นได้นี่
เข้าตลาดแหละ
เข้าตลาดเลย
ไปหาซื้อแนวกินเขา
เออ ตลาดบ่อึดดอกแนวกิน สามไม้ 25,000 มันก็พอซื้อได้ เออ แนวกินนะ
นี่เจ้าบ่อยากขายบ่
กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าว กินข้าวปิ้ง
เห็นอยู่ผู้บ่าวติดต่อแม่อ่อน
เอาอีกเลย
นี่เด้อ เสื้อสาวเลย
กินข้าวนอกสถานที่
เจ้าขายเลย ต้องการคนเห็นหน้าดู
กินข้าวอันอยู่โฮงหมอได้มื้อนี้ได้ บ่ได้แม่นอยู่เฮือนได้มื้อนี้
กินข้าวเด้อ
กินข้าวอยู่โฮงหมอ ซุเพิ่นมาก่อนเฮา เฮาน่ะมานำหลัง
เนี่ยรถเจ็บบ่อันนี้ก่อน
เอาทางเนาะ ทางมันเผื่อมันสิเหาะ
เรื่องใหญ่นะฮะก็ฮอด 2 ชั่วโมงนึงฮอด
โอ้ยไหน อันใกล้สิฮอดแฮงเต็กคนทางนะ ทางเขาห้วยทรายก็ธรรมดาบัดพี่สิฮอดพี่ ทางบ้านอีหยัง แฮงเต็ก
เช้าเลยประจำก็ ยังเจ็บอยู่
ว่า เลย
ยังเจ็บอยู่
มันก็ค่อยเศร้าไปเรื่อยๆว่าจะซะ
ไปเล่าครับก็
ตะกี้ไปซักน้ำมาเดือนน่ะมันบ่ได้เศร้ามันบ่ได้ไข้เลย ไอ้
ทำให้
น้ำสมัน
ด่าแล้วฉายาบอกให้เนาะ
บ่เราแบบว่าเราปัวมันถือหั้นนะมันอักเสบ
โอ้เต็มไปก่อน
เอาไปเอ็กโปไปให้เราบอก
เส้นอักเสบ แล้วก็จัดยามาให้เมื่อวานนี่ก็เบิด400,000บ่รวมเบิดนั่นเบิด1,800
เนาะ
3มื้อได้
เจ้าครับ ไปแบบไม่เป็นนาน มีเวลาได้ออกกำลังกายมันโต
แบบน้ำมัน แบบว่ามันเฮาอดเหนียวหั้นนะ
เดือนเท่าไหร่เดือน
อ้าวจุ่มมันบ่กินบ่
เรื่องข่าวเด้อ คนเมืองอะไรคนบอก
น้องเก่าไปกับมึง
ไปไปเดี๋ยวเขาแต่งไป มันนี่ มันเมา
น้องคนต้องมันแบบคนเพราะว่าออกงาน เดี๋ยวจะกลางเว้นกลางคืน
ว่าผมว่าพ่อว่า เขาแต่งมันเป็นงานมันไป
เอ้ามาท่านได้ลงไว้เต็มนะ
ไปแล้วก็ แล้วเขาก็หยุดแล้วกลับมาอีกเจ้าเงิน3-4 พันบาทจ้างรถ
ก็แม่นแหละสงกรานต์เนาะ สงกรานต์เขาก็หยุดแหละ
ไปหอดรถ หยุดงาน
พอเฒ่าหาบ่ได้มาบ่
มาเอาไปเสีย
เห็นห้องน้ำเด้
เงินหากินอยู่เจ้าของ เขาไม่ได้นะ
บอก
ชิ้นหมูก็เอาเต็มอยู่ ยังก็หลายนะในตลาดนะหลายก็อยู่ปากซองอีก
ต่างเราอยู่แปดเก้าพัน เป็นหนีเราอยู่9,000
เดี๋ยวนี้นะ
คนเจ็บบ่ได้หลายเท่าใดเนาะ
หน้าก่อน
เก้าอยู่ใช่
คนเจ็บบ่ได้หลายเท่าใดนี่
ไม่ใช่หนี
แต่นี่ก็เกี่ยวเขาเรียกพี่นาไปเดี๋ยว
ใครจะใครตอนนั้น
อืม
เศร้าตอนใดกับใครตอนนั้น
มันน่าแบบนี้
เออ บ่ได้ใกล้กันเนาะกับเขาสะอ้อน
บ่ได้ไกลบ่เฮ้ย
เขาสะอ้อนอยู่คลองสี่ แล้วรังสิตสะอ้อน
เออ นี่
อยู่ร้านอาหารรังสิตมาคลองสี่
นี่นครสี่นะ
อ้อนไปที่คำตูนบ่
คลองสี่แถวรังสิต
เออมันก็บ่ได้ไกล
มันบ่ได้ใกล้กับบ่อน
จังหวัดเดียวกันค่ะ
มันอยู่จังหวัดเดียวกัน
อืม
ถ้าแต่ว่าอยากไปหรือ มันบ่มีงานร้านอาหารน่ะอยากไป ว่า เขาพาคน
ไปเหมือนได้
โอ้สงกรานต์เลย
เดี๋ยวเราถาม
บอก บอกแต่เมื่อหลังสงกรานต์
มาผ่า
บ่ช่วงสงกรานต์ต้องไป
หมอยังบ่ทันได้มาเพิ่นก็ดิ
รู้แล้วงานนะงาน
มีแต่รอถาผ่า
คน
คันแม่นมาเมื่อวานนี้ได้ผ่าเมื่อวานนี้แล้วนี่มาตอนเช้านะ ผัด
ก็รอคนเก่านะ
มื้อนี้นั้นบ่ได้มื้อนี้เป็นมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นนัดให้มาแต่เช้าก็เลยเป็นมื้อนี้
น้องมันก็ได้งานแล้วเนาะ
รอถาผ่า
อ๋อ
หักบ่เฮิงดอกผ่าก็ดิ คราวเดียว
จักมาเนี่ยเอารถใหญ่มาแล้วมันจะหมดไหล
อันนั้นแล้วครับ
เอาเด้อกินข้าวกินข้าว ห่วยไผสิจักเลย ให้ยายไปถาม อีร้อยพะวะโอ้ยมันมายากพะวะทางมัน ยากมันก็บ่ได้อันเฮาได้มันว่า ถ้าบัดเมื่อพู้นแหล้วมันว่า
ผมว่า
เออถ้าบัดเมื่อมันผัดเนาะมันขี่รถจักรบ่ได้ติ คอยเมื่อ
เมื่อนายก็โตนำ บินมาส่งเรา
<laughs> บ่ได้บอกเพิ่นบ่ซะ
แล้ว
แน่ แล้วก็ฮู้อยู่
มาส่งวิเมื่อเองก่อน
อืม
ใช่ไหมแล้วก็กดมันแนวคนบ่ได้เจ็บเนาะมันบ่ได้
อืม บ่ได้เมื่อย
คนเจ็บเนี่ยมันเมื่อย
คนเคยออกเคยเข้า
ไม่
เอาเข้าไผ เขาบ่ให้กินได้เขาสิผ่าเขาบ่ให้กินข้าวได้
ล่ามเขาเข้ามาที่มากินล่ามกระทบ
อืม เขาบ่ให้กินจักดีเลยคันผ่าน่ะ
เป็นแบบว่ามันเป็นแนว
อืม กินเข้าไปมันแน่นมันผ่ายาก
พังหูดีนั่งพระเจ้าเอิ้นอะไรจังหวะนี้
พูดิ
ไปวนเลย ไปวนเลย
เออในหมดเลย
เออเข้าไปใน กินข้าวกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
เขาบอกให้อยู่ร้ายใน
เออ
มันแออัด
เขากันนั่งขายอยู่นอก
พัง
อยู่แต่ผู้เดียว
พวกคนไปหาหมออยู่